บ่อึดบ่อยาก
โอ้ยทั้งอยู่สวนใหญ่พุ่นอีกว่าท่าน มักน้ำมัน เยี่ยม
พอแล้ว ค่ำมืดแล้ว
เยี่ยมผู้ของแนวปลูกแนวฝัง ปืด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 ตัวยามมื้อแลงว่าสิเย็นก็บ่เย็นดอกบ่มีฮอดลม
ฮ้อนแฮง
ฮ้อนเอ้าฮ้อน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  นั่นไว้ก็บ่ทันได้สิต้องเอาไปเลาะหดต้นไม้อีกโอ้
บักเขือกำลังปลงใบใหม่
แม่ใหญ่ตา บ่ไหวแล้วมีแต่ผู้เฒ่าๆแล้ว ซ่อมผักเก็บผัก
มีปลาบ่มีปลาบ่ย่าง
ตัวแม่ใหญ่ตา
ย่างปลาไว้ให้กินอยู่บ่ ให้มันเกิดใบใหม่ มือใหม่มือใหม่จังสิเอาไปเก็บขั้นส้มทั้งนี้ลิใบทิ้ง
โอ้แม่ใหญ่ตาโอ้แม่ใหญ่ตา ไปอันนี้กุดแมซี่ ผลขนฟืนบ่ทันได้แล้วแล้วขนผู้เดียวเอาเล่าเด้อนี่ ยายอสมบ่ได้ ซอยเล่าเด้อไปปลูกบัดนี้ฝนตกมาก็สิบ่ถูกน้ำฝนบ่บัดนี้
โอ้ยเดี๋ยวมันก็
โอ้ยเนาะ
จืดจาง มันบ่ได้มาโหงอื่นได้ล่ะ
กองฟืนแม่ใหญ่ตา
ตกแล้วมันก็ บ่อึดบ่อยาก
โอ้ยทั้งอยู่สวนใหญ่พุ่นอีกว่าท่าน มักน้ำมันว่ามัน จั่งใดล่ะมันรกมันอยู่ใกล้หม้องอยู่ นี่ หน่วยแล้วว่ะ บรรยากาศยามมื้อแลง
กำลังหน่วยดก
นี่ล่ะบรรยากาศยามมื้อแลงเนาะ ยายอสมก็สิเมื่อกุดยายไปปลูกบัดนี้ฝนตกมาก็สิบ่ถูกน้ำฝนบ่บัดนี้
โอ้ยเดี๋ยวมันก็
โอ้ยเนาะ
จืดจาง มันบ่ได้มาโหงอื่นได้ล่ะ
กองฟืนแม่ใหญ่ตา
ตกแล้วมันก็
อำเภอภูพานแล้วว่าพุ ตะกี้มันอึดเด้อค่ะอึดยานางเนาะ ขึ้นน้ำแข็งหัวเราเต็มเลยโอ้อ้าว ข่อยบ่ได้เคืองแล้วดอกแม่ใหญ่ตานี่ ขนฟืนจากพี่ เพิ่น
ผักชีกำลังเป็นหมาก
<laughs> มองมาดู
บักฮุ่งต้นนั้นตายแล้ว
<laughs> ปลูกเอาไหม
ให้มันเกิดใหม่ บักเขียบกำลังเป็นดอก
เพิ่นมาเขียบก็ดกแท้พวก เขียบต้นนี้กำลังเป็นดอกพวก
บักม่วงกำลัง
เขียบโป่งผู้เทื่อซื้ออันเป็นเม็ดเป็นซองมาหว่านก็คือบ่เกิดปีนี้เพิ่นคือมาเกิดให้เนาะ โอ้ มันแท้ดอกแม่ใหญ่ตาเก่งแท้ แม่ใหญ่ตาข่อย
สะอาดสะอ้านนี่บ่
แม่ใหญ่ตาพวก
อันนี้ก็ไปซื้อ พยายามบ่ได้ดอก บ่มีน้ำมันรถ
ครับ มีโพดขับรถ นั่นไว้ก็บ่ทันได้สิต้องเอาไปเลาะหดต้นไม้อีกโอ
บักเขือกำลังปลงใบใหม่
้ แม่ใหญ่ตา
บักเขียบกำลังเป็นดอก
เพิ่นว่าเขียบก็ดกแท้พุ บักเขียบต้นนี้กำลังเป็นดอกพุ
บักม่วงกำลัง
บักเขียบโป่ง
ผักชีกำลังเป็นหมาก
<laughs> มองมาดู
บักฮุ่งต้นนั้นตายแล้ว
<laughs> ปลูกเอาไหม
ให้มันเกิดไหม ให้มันเกิดใบไม้ มือไม้ยังสิเอาไปเก็บขั้นส่ง
โอ้แม่ใหญ่ตาโอ้แม่ใหญ่ตา
ข้างนี้ดิใบสี
คักยังว่าพุ โอ้เครือยานางเล่าก็ได้ เอามาปลูกตั้งแต่พุ่นเด้ออำเภอกุดบากพุ <laughs> เอามาปลูกแม่ใหญ่ตาเราขยันแท้เด้ผักนางตูเราซื้อเม็ดมาหว่านเต็มสวนเลย เย็ดนี่เราว่าไปหาซื้อคือยากแท้เราว่า
เปลี่ยน
จ้า
สิเก็บผักหู
มันแท้
ป้าผักอีตุยป้า
ป้าผักอีตูป้าผักนางตูอีกพุ
โอ้ยลกยานะโอ้ยลกยานะ
โอ้ย
ไปขุดไข่ขุดมัน
<laughs> ยามมื้อเช้าจั่งมาพ้อกันใหม่ <laughs> บ๊ายบาย บ๊ายบายข่อยบ่ได้เคิงเลาดอกแม่ใหญ่ตานี่ ขนฟืนจากพี่ เพิ่น
พยายามบ่ได้ดอก บ่มีน้ำมันรถ
ขับ มีโพดขับรถบ่ไหวแล้วมีแต่ผู้เฒ่าๆแล้ว ซ่อมผักเก็บผัก
มีปลาบ่มีปลาบ่ย่างปลา
ตัวแม่ใหญ่ตา
ย่างปลาไว้ให้กินอยู่บ่
คักยังว่าพุ เครือยานางเล่าก็ได้ เอามาปลูกตั้งแต่พุ่นเด้ออำเภอกุดบากพุ <laughs> เอามาปลูกอันนี้กุดแมซี่ พุ่นขนฟืนมาท่านได้แล้วแล้วขนผู้เดียวเอาเล่าเด้อนี่ ยายอสมบ่ได้ ซอยเล่าเด้อแม่ใหญ่ตาเราขยันแท้เด้ผักนางตูเราซื้อเม็ดมาหว่านเต็มสวนเลย เย็ดนี่เราว่าไปหาซื้อคือยากแท้เราว่า ปืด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 ตัวยามมื้อแลงว่าสิเย็นก็บ่เย็นดอกบ่มีฮอดลม
ฮ้อนแห้ง
ฮ้อนเอ้าฮ้อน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 คักยังว่าพุ เครือยานางเล่าก็ได้ เอามาปลูกตั้งแต่พุ่นเด้ออำเภอกุดบากพุ <laughs> เอามาปลูก
พยายามบ่ได้ดอก บ่มีน้ำมันรถ
ขับ มีโพดขับรถว่ามัน จั่งใดล่ะมันรกมันอยู่ใกล้หม้องอยู่ นี่ ข่อยบ่ได้เคิงเลาดอกแม่ใหญ่ตานี่ ขนฟืนจากพี่ เพิ่นฮ้อน
บ่มีความเย็นมีแต่ร้อน
ทำความสะอาดกวาดใบไม้ใบไหลพุ แม่ใหญ่ตาแล้วละมันแท้ขนฟืนจากหม้องหนึ่งมาไว้หม้องหนึ่งเอาหยังละไปลูกสาวขนมาไว้ แม่ใหญ่ตาก็ย้ายหม้อง ย้ายจากหม้องนี้
ไปขุดไข่ขุดมัน
<laughs> ยามมื้อเช้าจั่งมาพ้อกันใหม่ <laughs> บ๊ายบาย บ๊ายบาย
ผักชีกำลังเป็นหมาก
<laughs> มองมาดู
บักฮุ่งต้นนั้นตายแล้ว
ปลูกเอาไหม ผู้เทื่อซื้ออันเป็นเม็ดเป็นซองมาหว่านก็คือบ่เกิดปีนี้เพิ่นคือมาเกิดให้เนาะ โอ้ มันแท้ดอกแม่ใหญ่ตาผู้เทื่อซื้ออันเป็นเม็ดเป็นซองมาหว่านก็คือบ่เกิดปีนี้เพิ่นคือมาเกิดให้เนาะ โอ้ มันแท้ดอกแม่ใหญ่ตาแม่ใหญ่ตาเลาขยันแท้เดะผักนางตู่เลาซื้อเม็ดมาหว่านเต็มสวนเลย เย็ดนี่เลาว่าไปหาซื้อคือยากแท้เลาว่า บ่ไหวแล้วมีแต่ผู้เฒ่าๆแล้ว ซ่อมผักเก็บผัก
มีปลาบ่มีปลาบ่ย่าง
ตัวแม่ใหญ่ตา
ปลาไว้ให้กินอยู่บ่ บักเขียบกำลังเป็นดอก
พุ่นบักเขียบก็ดกแท้พุ บักเขียบต้นนี้กำลังเป็นดอกพุ
บักม่วงกำลัง
บักเขียบโป่ง นั่นไว้ก็บ่ทันได้สิต้องเอาไปเลาะหดต้นไม้อีกโอ
บักเขือกำลังปลงใบใหม่
้ แม่ใหญ่ตา เก่งแท้ แม่ใหญ่ตาข้อย
สะอาดสะอ้านอยู่บ่
แม่ใหญ่ตา
อันนี้ก็ไปใส่
ทำความสะอาดบริเวณรอบบ้านเนาะจ้ะ
บักพริกกำลังเป็นหน่วย
บักพริกกำลังเป็นทำความสะอาดบริเวณรอบบ้านเนาะจ้ะ
บักพริกกำลังเป็นหน่วย
บักพริกกำลังเป็นคักยังว่าพุ พุ่นเครือยานางเลาก็ได้ เอามาปลูกตั้งแต่พุ่นเด้ออำเภอกุดบากพุ <laughs> เอามาปลูกใบโป่งดอกเนาะแม่เนาะพุ
บักขามกับพุ่น
บักขามก็พุ ดกขนาดพุขามหวาน
ขามหวาน
เอ้ยข่อยบ่ได้เคิงเลาดอกแม่ใหญ่ตานี่ ขนฟืนจากพี่ เพิ่นอันนี้กุดแมซี่ พุ่นขนฟืนมาทันได้แล้วแล้วขนผู้เดียวเอาเลาเด้อนี่ ยายอสมบ่ได้ ซอยเลาเด้อปืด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 ตัวยามมื้อแลงว่าสิเย็นก็บ่เย็นดอกบ่มีฮอดลม
ฮ้อน
ฮ้อนเอ้าฮ้อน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 
ผักชีกำลังเป็นหมาก
<laughs> มองมาดู
บักฮุ่งต้นนั้นตายแล้ว
<laughs> ปลูกเอาไหม
ไปขุดมัน
ยามมื้อเช้าจั่งมาพ้อกันใหม่ <laughs> บ๊ายบาย บ๊ายบาย
ไปขุดมัน
ยามมื้อเช้าจั่งมาพ้อกันใหม่ <laughs> บ๊ายบาย บ๊ายบาย
บ่อึดบ่อยาก
โอ้ยทั้งอยู่สวนใหญ่พุ่นอีกว่าท่าน มักน้ำมัน
ผักชีกำลังเป็นหมาก
<laughs> มองมาดู
บักฮุ่งต้นนั้นตายแล้ว
<laughs> ปลูกเอาไหม เยี่ยม
พอแล้ว ค่ำมืดแล้ว
เยี่ยม ผู้ของแนวปลูกแนวฝัง เยี่ยม
พอแล้ว ค่ำมืดแล้ว
เยี่ยม ผู้ของแนวปลูกแนวฝัง
มะเขียบกำลังเป็นดอก
เพิ่นมะเขียบก็ดกแท้พุ้น มะเขียบต้นนี้กำลังเป็นดอกพุ้น มะเขียบโป้อน
ความเย็นนี่
ทำความสะอาดกวาดใบไม้ใบไหลพุ้น แม่ใหญ่ตาลาวละมันแท้ ขนฟืนจากหม่องหนึ่งมาไว้หม่องหนึ่ง เอาหยังละเป็นว่ามันจั่งใดล่ะ มันฮก มันอยู่ใกล้หม่องอยู่ นี่ จ้า
เก็บผักบุ้ง
มัน